กรมส่งเสริมอุตสาหากรรมหรือดีพร้อมจัดก,กิจกรรมพัฒนาแบรนด์และผลิตภัณฑ์หัตถาอุตสาหากรรมไทยสู่แฟชั่นฮีโร่แบรนด์โดยจัดอบรมเชิงวิชาการเพื่อการสร้างภาพลักษณ์และยกระดับผลิตภัณฑ์หวังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า100ล้านบาทโดยอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหากรรมกล่าวว่าการสนับสนุนซอฟท์พาวเวอร์ตามนโยบายรัฐบาลจะช่วยผลักดันอุตสาหากรรมสร้างสรรค์ไทยสู่เวทีโลก โดยกรมได้มอบหมายให้เป็นโฟกัสพอย t ์ด้านแฟชั่นบูรณาการก,กับหน่วยงานต่างๆเพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ให้ประสบความสำเร็จจริงโครงการนี้คือโครงการซอฟต์พาวเวอร์เลยนะคะซึ่ง ภายใต้นโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการส่งเสริมในเชิงของเศรษฐกิจโดยการใช้กลไกลของ Soft Power ในโครงการนี้เป็นการกระตุ้นในเรื่องของสินค้าแฟชั่นนะคะการที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ของสินค้าแฟชั่นการดึงทุนวัฒนธรรมเนี่ยสู่สากล ทำให้เกิด i d e n ิ i t y ของตัวสินค้าแล้วก็ทำให้ตัวแบรนด์เนี่ยเป็นฮีโร่นะคะก็ภายใต้กลไกลของการพัฒนาในเชิงของตัวฮีโร่แบรนด์เองเนี่ยทางกรมก็ได้เน้นย้ำนะคะในการที่จะดึงเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวผิดพธฑ์การใส่กลไกลของการออกแบบรวมไปถึงการนำเรื่องของการตลาดเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด ความต้องการในการที่จะใช้กลไกต่างๆเหล่านี้ในการยกระดับให้เกิดอ่าเศรษฐกิจสร้างสารรค์นะคะในกลุ่มของสาขาง,งานครฟซึ่งก็คือเรื่องของหัตถอุตสาหกรรมซึ่งเราเน้นย้ำว่าอ่าตัวหัตถอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราจะเน้นในทุกๆตัวผิดพันที่ใช้ฝีมือนะคะไม่ว่าจะเป็นงานปั้นงานทองานจักงานสารนะคะก็เป็นสิ่งที่เรามีความ ความเชี่ยวชาญในการที่จะใชะ้เชิงของเทคนิคเข้าไปพัฒนาตัวผิดพัลา์แล้วก็ยกระดับในเรื่องของตลาดพัฒนาตัวผู้ประกอบการในแต่ละกิจการที่ครอบคลุมในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยในคราวนี้เองนะคะก็มีผู้สนใจเนี่ยมากกว่า150กว่ารายนะคะเราสามารถที่จะ ดันให้ตัวผู้ประกอบการเนี่ยเป็นฮีโร่นะคะทั้ง20กว่ารายนะคะก็คาดว่าเราสามารถที่จะกระตุ้นในเชิงของเศรษฐกิจสามารถดึงดูดในเรื่องของการาส่งออกการท่องเที่ยว เข้ามาสู่กลไกของการพัฒนาในเชิงของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แล้วก็ดึงอัตลักษณ์ในเชิงของพื้นที่ของชุมชนตระที่เนี่ยเข้ามาเป็นตัวดันให้เกิดเศรษฐกิจแล้วก็วัฒนธรรมของไทยแล้วก็ไปสู่ในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ดันเรื่องของการท่องเที่ยวทําให้รายได้ของประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยก้าวข้ามระดับของรายได้ปานกลางได้ค่ะจากเดิมเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาในเชิงของคนเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ย จะมีพื้นฐานในเชิงของการพัฒนาในงานฝีมือซึ่งนั่นก็คือเรื่องของหัตกรรมแต่เราใส่เรื่องของหัตถอุตสาหกรรมเข้าไปเนี่ยเพื่อที่ให้เกิดกลไกลในเชิงของธุรกิจมากขึ้นจากการที่ใช้ตัวการพัฒนาผิดพัน์ในเชิงของฝีมือแล้วเนี่ยหากเราใส่ในเชิงของนวัตกรรมการใส่ดีไซน์การออกแบบรวมไปถึงการพัฒนาให้เกิดมูลค่าเพิ่ม การดันในเรื่องของ storytelling ในด้านของการประหลาดเองนะคะแล้วก็ใส่ในเชิงของการใช้กลไกลของ s อ ft Power เข้ามาเป็นตัวกระตุ้นให้ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถผ่านกลไกลในการพัฒนาซึ่งเราใชา้หลักของการส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้าไปอย่างน้อยอผู้ประกอบการทั้ง20กว่ารายเนี่ยเขาจะได้การพัฒนาทั้งในเชิงของตัวผิดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของการออกแบบ การใช้สีหรือว่านวตัตกรรมหรือว่าเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้าไปเสริมแล้วในเชิงของธุรกิจเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงให้กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ย ไปทดสอบตลาดได้ทั้งตลาดในประเทศนะคะในโมเดิร์นเทรดต่างๆแล้วก็ในงานแสดงสินค้าซึ่งในปีนี้เองค่ะเราเชื่อมโยงกับงานแสดงสินค้าที่โตเกียวนะคะเป็นงานโตเกียวกิฟต์ที่ญี่ปุ่นค่ะก็ทั้ง20กว่ารายเนี่ยเราสามารถดึงผิดพันธ์ของเขาเนี่ยไปร่วมในงานแสดงสินค้าแล้วก็โชว์ผิดพันธ์ดึงดูดให้เกิดการแมทชิ่งแล้วก็ทำการค้าระหว่างผู้ประกอบการในแต่ละรายได้ค่ะ ส่ฝผู้ประกอบการหรือคนที่สใในใจ็อยารในโครงการของกรมส่งเสริมศักรมร,มรมนะคะภายใต้ soft power ของแฟชั่นเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีการพัฒนาทั้งในเชิงของตัววัตถุดิบ ทั้งในเชิงของตัวผิดพันธ์แล้วก็เรื่องของการตลาดผ่านกลไกลของซอ f t Power นะคะก็เรียนเชิญทางผู้ประกอบการโดยเฉพาะ,ะผู้ประกอบการในในแต่ละพื้นที่ที่มีความเป็นอััตษณ์ของตัวเองนะคะในแต่ละชุมชนมีดีอะไรในการที่ ดึงตัวผิดพันธุ์ของตัวเองเออกมาพัฒนาหรือแม้กระทั่งในการฝึกอบรมพัฒนาคนนะคะเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงผ่านทักษะต่างๆที่ทางกรมเนี่ยมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องอไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเรื่องของการพัฒนาผิดพันธุ์เรื่องของการตลาดแล้วก็การดันให้เกิดการเชื่อมต่อในเชิงของธุรกิจสามารถจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจได้นะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กรมเนี่ยอ,อยากเรียนเชิญทุกท่านเนี่ยผ่านทาง ช่องทางที่กรมมีไม่ว่าจะวิ่งตรงมายังดีพร้อมหรือว่ากรมส่งเสร,ร,มสริมศักยกรรมที่ตั้งอยู่ที่ส่วนกลางที่กรุงเทพกับที่ศูนย์ส่งเส,ร,ร,สริมศักยกรรมภาคนะคะที่มีอยู่ทั่วทุกภาคมีในการสมัครในเชิงของออนไลน์แล้วก็ผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายที่ทางกรมเนี่ยมีอยู่ะคะ่ะก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมในการพัฒนาผู้ประกอบการพัฒนาผิดพันธุ์แล้วก็ร่วมกันส่งเสร,ริมให้ธุรกิจ ในเชิงของสร้างสารรค์ในเชิงของชุมชนเนี่ยสามารถโตไก่ได้สู่สากลตามนโยบายของซอ f t Power ของรัฐบาลค่ะ